ขัดใจพจจิมาก เอาอีกแล้วครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ยังไม่หยุดช้อปปิ้ง ยังไม่หยุดควานหานักเตะใหม่เข้าสู่ทีมอีก ซัมเมอร์นี้คุณซื้อไปแล้วกี่คน คุณได้นับบ้างไหมครับ หลังจากที่ล่าสุดครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีนะ ว่าตอนเนี้ยกำลังควานหาปีกซ้ายคนใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ ยังไม่พอนะ ถึงแม้ว่าจะได้เจมี่ไบโนกิตเทนมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็เซ็นกันตามสไตล์เชลซีเลยคืออยู่กันยาวๆ อยู่กินกันแบบจนแก่จนเฒ่าครับ เซ็นกันไปเลย เจ็ด ปีด้วยกัน หรือเปโดเนโต้ครับ จะย้ายมาเล่นปีกซ้ายจริงๆก็ทำได้ เอนโซมาเรสกาให้ลองเล่นหลายเกมแล้ว เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจแต่ไม่เอาครับ ฉันจะซื้อเพิ่ม ถึงแม้ว่า The Atlantic ครับ สื่อของเจ้าพ่ออย่างเดวิดออนสตีน จะเคยออกมารายงานว่าอเลคันโด การ์นาโชครับ ที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเชลซีตอนนี้ ได้ say yes สัญญาส่วนตัวกับสิงโตเงินครามเป็นที่เรียบร้อย พร้อมและที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ครับ ไปล่าสุดสดๆร้อนๆเลยฟราบิซิโอโรมาโนออกมาเปิดเผยว่า ข้อเสนอของสิงโตเงินครามที่ยื่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เชลซีครับ หวังเสนอเงินสดก้อนหนึ่งที่โรมาโน่ไม่ได้เปิดเผยออกมา บวกกับนักเตะซึ่งมี list ให้ด้วยนะ อโมริม บอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกจิ้มได้หนึ่งคนไปแบบฟรีๆครับ ปีศาจแดงบอกขัดใจมาก เพราะว่าต้องการเงินสดเป็นก้อนครับ อยากได้การ์นาโชไม่ว่าพร้อมขายแต่ต้องยื่นข้อเสนอเงินเป็นก้อนมาให้เท่านั้นครับ ก็คงต้องรอครับว่าบทสรุปของดีลการ์นาโชจะจบลงที่ตัวเลขเท่าไหร่ และเชลซีจะยอมจ่ายตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องหรือไม่ครับ มันไม่เพียงเท่านี้สิ ไม่เพียงแค่อเลคานโดการ์นาโชครับ เพราะว่าเชลซียังมีโอกาสได้ตัวชาฟี่ซิมอนส์ครับ มิดฟิลด์ตัวรุกของแอร์เบไลซิก ที่มีค่าตัวอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ ซึ่งตอนนี้ตัวของชาฟี่ซิมอนส์ครับ โอเคก่อนหน้านี้ในช่วง pre-season แมตช์ก่อนๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน ซุ้มมานั่งสำรองด้วยซ้ำนะครับ ถูกตัดชื่อออกไปครับ แต่เกมล่าสุดเนี่ยชาฟี่ซิมอนกลับมามีชื่อลงสนามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดีลนี้ยังไม่แน่ครับ ว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเชลซีจะยื่นซื้อจริงไหม และทีมกระทิงหนุ่มจะขายหรือเปล่าหลังจากปล่อยเบนจามินเชสโกไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนว่าหนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นจากแฟนบอลทั่วโลกรวมถึงตัวพจจิด้วยเนี่ย ว่าทำไมครับเชลซีถึงสามารถซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้มากมายขนาดนี้ซื้อแล้วซื้ออีกซื้ออีกซื้อแล้ว และแต่ละตัวที่ซื้อเข้ามาก็ไม่ได้ถูกๆนะ เรียกว่าทุ่มดีกว่า ทุ่มทุนซื้อครับ และก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ด้วยนะ ซึ่งคำตอบวันนี้ครับพจจิไปค้นพบมาแล้ว ว่าทำไมเชลซีถึงสามารถซื้อนักเตะเข้ามาใหม่ได้อยู่เรื่อยๆ เป็นเพราะว่าเชลซีครับ นอกจากทำธุรกิจด้านการซื้อขายได้เก่งแล้ว สิงโตน้ำเงินครามครับ ยังทำธุรกิจ ขายออกนักเตะได้เก่งไม่แพ้เช่นเดียวกันครับ และมีวิธีการขั้นตอนในการขายด้วย เดี๋ยววันนี้พจจิอยากเล่าจัง จะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ต้องบอกว่าในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาครับ เชลซีเนี่ยเสริมโหดเหมือนโกรธใครมา ซื้อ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 เข้ามาสะสมนักเตะเข้ามาเรื่อยๆเซ็นแต่ละคนยาวเป็น หก ปี เจ็ด ปีด้วยกันครับ เพราะว่านับตั้งแต่นักเตะขาเข้าจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ Official แล้วครับ สิงโตน้ำเงินครามครับ เสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาครบ ห้าสิบ คนแบบพอดิบพอดีเป๊ะ โดยสองรายล่าสุดคือยอเรลฮาโต้ครับ แข้งสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทางแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก ซี่ซื้อเข้ามาแต่ตัวเนี้ยได้ในราคาที่ค่อนข้างถูกเลย ซื้อเข้ามาเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นครับ โดยฮาโต้เนี่ยเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลดูไม่จริงจังเลยเสร็จเชลซีเป็นที่เรียบร้อยครับ ดึงมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะที่ก่อนนะเชลซีเพิ่งเปิดตัว เอสเตวาลครับ ปีกขวา wonderkid ชาวบราซิเลียนวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเสียทีนะ และก็แข้งรายนี้นับเป็นแข้งรายใหม่รายที่ ห้าสิบ ค่าตัวรวมโบนัสครับ พุ่งสูงถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโรด้วยกัน และก็แน่นอนตามสายเซ็นยาวกันจนถึงปี สองพั สามสิบสาม ครับ ซึ่งดีลนี้เชลซีต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนานถึง สิบสี่ เดือนด้วยกัน เพราะอะไร เพราะว่าเอสเตวาลครับ ยังมีอายุไม่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่งมีอายุครบในช่วงซัมเมอร์นี้ ทำให้เชลซีต้องปล่อยกลับไปให้พาเมลัสต้นสังกัดเก่ายืมตัวไปใช้งานครับ จนกระทั่งเพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สำหรับการเสริมทัพอย่างบ้าระห่ำของเชลซี เมื่อนำมาเทียบกับสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีก ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลครับ ต้องบอกว่าห่างกันลิบลับลิบลิ่วกันเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับจำนวนนักเตะที่ดึงตัวมาร่วมทีมจำนวนที่เท่ากันนะ ถ้านับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่คนที่ สี่สิบเก้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออันเดเอเรราครับ ที่ย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสิบสี่ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับ เซ็นสัญญาคนที่ สี่สิบเก้า คือเนธาเนียลคาย ซึ่งเซ็นสัญญากันเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสิบห้า แต่ช้าก่อน ถึงแม้ว่าเอ๊ะนักเตะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลทำไมเซ็นนักเตะคนที่ สี่สิบเก้า เมื่อนานมาแล้ว มันจะดูเป็นจำนวน สี่สิบเก้า คนที่ช้ากว่าเชลซีได้อย่างไรครับ เพราะเชลซีครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจำนวนมาก โดยฮาโต้ครับแข้งรายที่ สี่สิบเก้า ของสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้นครับ สี่ ปีฮาโต้คือนักเตะรายที่ สี่สิบเก้า ขณะที่ปีศาจแดงกับหงแดงใช้เวลานานถึง สิบ ถึง สิบเอ็ด ปีครับ กว่าจะได้นักเตะรายที่ สี่สิบเก้า ในปี สองพันสิบสี่ สำหรับปีศาจแดงและในปี สองพันสิบห้า สำหรับหงแดงครับ นั่นทำให้สะท้อนได้เห็นถึงความแตกต่างเรื่องนโยบายพฤติกรรมการเสริมทัพของทั้งสามสโมสรได้อย่างชัดเจนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เชลซีสามารถทุ่มซื้อตามใจฉันขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะการขายนักเตะส่วนเกินออกไปอย่างที่บอกครับ เชลซีสามารถเก่งเรื่องทำธุรกิจซื้อนักเตะเข้ามาครับ และก็เก่งเรื่องการขายนักเตะออกไปด้วย ถ้านับเฉพาะกลยุทธ์ในยุคของทอดโบลี่ครับ จะมีกระบวนการขายนักเตะอยู่ สาม วิธีหรือ สาม ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกครับโบลี่และทีมงานการซื้อขายจะวางแผนการเซ็นสัญญานักเตะในระยะยาวแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างที่บอกไปครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นการเซ็นสัญญานักเตะเต็มที่เลยนะแม็กซิมัมหกปีด้วยกันครับ แต่เชลซีให้มากกว่านั้น เพราะเซ็นกันยาวๆไปเลยเจ็ดปีบ้างแปดปีบ้างครับ โดยมีการให้เงินเดือนแบบขั้นบันไดคล้ายอเมริกันเกมด้วยนะเป็น step ครับไม่ใช่ฉันซื้อมาปีแรกทุ่มให้ค่าเหนื่อยแพงๆไม่ใช่สไตล์โบลี่ครับ คือการเซ็นสัญญากันแบบยาวๆของเชลซีเนี่ยเพื่อจะค่อยๆขึ้นค่าเหนื่อยในทุกๆปีแบบขั้นบันได โดยปีแรกที่เซ็นเข้ามาครับอาจยังไม่สูงมากถึงแม้นักเตะอาจจะ big name หน่อยแต่ก็ไม่ได้ตามใจผู้เล่นเท่าที่ควรครับ ถ้าทำผลงานได้ดีสโมสรถึงจะให้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น ตามสถานะของทีมเช่นถ้าขึ้นมาเป็น First Team แล้วและก็ยกระดับเป็น Key Player ได้เงินเดือนจะอัพตามไปด้วยครับตามที่ตกลงกันไว้ หรือถ้าสโมสรไม่สามารถไปเล่นบอลยุโรปได้อันนี้โบลี่ก็มีแบบ play safe ไว้เหมือนกันมีในเงื่อนไขการเซ็นสัญญานักเตะฉบับใหม่ไว้เหมือนกันครับว่า ถ้าฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปบอลยุโรปฉันไม่ขึ้นเงินเดือนให้นะเท่ากับว่าคุณไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ ขั้นที่สองครับหากนักเตะที่ซื้อมาเนี่ยไม่สามารถสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้หรืออยู่ทีมชุดใหญ่แต่ทำผลงานได้ไม่ดีครับจนจำนวนการลงเล่นเนี่ยถูกจำกัดมากขึ้นเมื่อไหร่ละก็ ทอดโบลี่จะใช้กระบวนการถ่ายเทนักเตะออกครับไม่เก็บไว้ โดยในขั้นนี้เนี่ยมักจะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่สามารถพัฒนาฝีเท้าได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังคงไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงได้แค่อยู่ในทีมชุดใหญ่เท่านั้น เชลซีครับก็จัดการปล่อยให้สตาร์บูครับทีมในเครือ ยืมไปใช้งานแบบฟรีๆและเชื่อว่าคงจ่ายค่าเหนื่อยให้ด้วยและนักเตะกลุ่มนี้ครับ จะมีโอกาสนะคงทำเงื่อนไขไว้ปล่อยยืมให้ซาบุกถ้าคุณไปอยู่ลีกเอิงแมคโดนัลล์ที่หิวแล้วอยากกินเลยเนี่ย ทำผลงานได้ดีครับ โอกาสที่เชลซีจะเรียกกลับมาอยู่ในทีมอนาคตมีสูงมากๆแต่คุณต้องพัฒนาฝีเท้าจนน่าประทับใจก่อนนะครับ ส่วนขั้นที่สามครับ หากเป็นกลุ่มนักเตะจะไม่ว่าแข้งระดับ senior แล้ว หรือ junior ที่คาดว่าจะเป็น wonderkid ที่มี potential พัฒนาขึ้นมาเป็นระดับ star ได้เนี่ย หากทำผลงานเข้าขั้นล้มเหลว ไม่สามารถยกระดับฝีเท้าได้ถึงแม้จะให้โอกาสแล้วโอกาสเล่าครับ นักเตะกลุ่มนี้จะถูกขายออกไป หรืออย่างน้อยครับ ต้องปล่อยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัว เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยลง และสิ่งที่เชลซีทำได้ดีในเรื่องนี้คือ สามารถขายนักเตะออกไปได้ในราคาที่เหมาะสม หรืออีกมุมหนึ่งคือคุณสามารถทำกำไรกับนักเตะตัวสำรองได้ อันนี้ถือว่าเก่งครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ที่พจจิจะมาพูดกันเนี่ย ต้องบอกว่าซัมเมอร์นี้นะ มีการปล่อยนักเตะออกไปถึง ห้า ดีลสำคัญ อาจจะมีมากกว่านี้ แต่พจจิคัดมา ห้า ดีลครับ ที่เชลซีสามารถทำกำไรหรือสามารถปล่อยแข้งส่วนเกินเนี่ยได้ยังไง บางดีลเนี่ยแอบตกใจเหมือนกันนะครับ รายแรกครับ ที่ทำรายได้สุดคุ้มเลย พจจิขอยกให้โนนี่มาดูเอเก้ครับ เชลซีครับสามารถขายออกไปได้อะให้กับอาร์เซนอลและได้ราคามากถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน ทั้งที่สิงโตน้ำเงินครามซื้อมาดูเอเก้มาจาก พี เอส วี ไอโอเฟนด้วยค่าตัวเพียงแค่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นครับ เท่ากับว่าเชลซีทำกำไรดีลนี้ได้มากถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน เซอร์ไพรส์ไหม ถึงแม้ครับมาดูเอเก้จะได้ลงเล่นมากถึง สามสิบสอง นัดในเกมลีก แต่ผลงานโดยรวมถือว่าสอบตก เพราะว่ายิงได้เพียงแค่ เจ็ด ลูก และแอสซิสต์ให้เพื่อนก็หยุมหยิมครับ เพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้น แล้วนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มาดูเอเก้ยิงไปได้แค่ ยี่สิบ ประตู จากการลงเล่นมากถึง เก้าสิบสอง นัด นี่คือดีลที่เซอร์ไพรส์สุดงงว่าทำไมอาร์เซนอลยอมทุ่มมากถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ แถมความตั้งใจแรกของทัพปืนใหญ่ ดึงมาดูเอเก้ไปเพื่อไปเป็น backup บูคาโยซาก้าด้วยนะ แต่จากเกม pre-season นัดล่าสุดที่เอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ครับ ทางมิเกลอาร์เตต้าให้โอกาสมาดูเอเก้ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายในเมื่อตอนนี้อาร์เซนอลขาดผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายอยู่เอ้ามาดูเอเก้เล่นได้นะจ๊ะ เพราะตอนอยู่เชลซีรวมถึง พี เอส วี ก็เคยเล่นมาแล้วครับ แล้วดันทำได้ดีซะด้วยสิ มีโอกาสเปิดโค้งๆไปให้วิกตอร์โยเคเรสโคเข้าประตูไปเป็นการเดบิวต์ประตูแรกอย่างไม่เป็นทางการของหัวหอกชาวสวีดิชให้กับทัพปืนใหญ่ครับ และกลายเป็นว่ามาดูเอเก้ได้แอสซิสต์ด้วย ก็ทำให้ไม่แน่เหมือนกันนะ ว่าโนนี่มาดูเอเก้อาจจะพลิกจากคำสบประมาทกลายเป็นดีลสุดคุ้มของอาร์เซนอลก็เป็นไปได้ครับ แข้งรายที่สองที่เชลซีสามารถขายได้ยังไงเนี่ยนั่นก็คือเชาเฟลิกซ์ครับ ต้องบอกว่าหาทีมมาซื้อจนได้อะ และก็คง ในเวลานี้ถ้านักเตะยุโรปฟอร์มตกแล้วเชลซีอยากได้ราคาดีหรือไม่ใช่แค่เชลซีหรอกทีมอื่นๆในยุโรปอยากได้ราคาดีเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย การขายให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและเป็นแอลนาเซอร์ครับที่มาช้อนอดีตแข้ง wonderkid ที่โอ้โห potential มีมากมายแต่เป็นอีกหนึ่งแข้งที่น่าผิดหวังครับ ที่ไม่สามารถแสดงศักยภาพที่ตัวเองมีออกมาไม่ว่าจะอาการบาดเจ็บความเชื่อมั่นส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ครับ ทำให้ตอนนี้ชาวเฟลิกซ์ครับได้ย้ายไปร่วมเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนร่วมชาติรุ่นพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโด และเชลซีสามารถขายไปได้มากถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์ด้วยกันครับ โอเคมันคงเป็นดีลที่ย่อยยับ หลังซื้อเฟลิกซ์ครับเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัวมากถึง สี่สิบสาม ล้านปอนด์ด้วยกัน แต่โอกาสลงเล่นกับทัพสิงโตน้ำเงินครามนี่มันน้อยนิดเสียเหลือเกินนะครับลงเล่นเพียงแค่ สิบสอง นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จนเดือนมกราคมครับ เชลซีครับตัดสินใจปล่อยให้เอซีมิลานยืมตัวไปใช้งานแต่ปีศาจแดงดำก็รับกับฟอร์มที่ไม่ดีของชาวเฟลิกซ์ไม่ได้เหมือนกันครับและตัดสินใจจะส่งคืนให้กับเชลซีไม่ซื้อร่วมทีมไปถาวรนะก็สุดท้ายครับเฟลิกซ์ก็ได้โอกาสไปพิสูจน์ตัวเองและมีลุ้นติด ทีมชาติไปฟุตบอลโลกในปีหน้านะครับหวังว่ากับอัลนาเซอร์จะคืนฟอร์มเก่งได้นะก็เสียดายครับที่มีทั้งพรสวรรค์ แล้วก็แต่ก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้จนเป็นแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ครับ รายที่สามครับยอเย่เปโตรวิช ที่ปล่อยให้ไปเฝ้าเสากับบอร์นมัธด้วยค่าตัวเกือบ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ โดยเชลซีซื้อเปโตรวิชมาจากนิวอิงแลนด์ในซ็อกเกอร์ลีกเมเจอร์นะครับ ด้วยค่าตัว สิบหก ล้านยูโรหรือราวๆ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม แต่กว่าจะได้รับความไว้วางใจจากเมาริโอโปเชตติโนต้องรอถึงครึ่งซีซั่นหลังในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยได้เป็นตัวจริงใน matchday ที่ สิบหก เกมที่บุกไปแพ้ให้กับแอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อสอง หลังจากเกมวันนั้นครับ ยอเย่เปโตวิช ก็สามารถยึดมือหนึ่งยาวๆจนจบซีซั่น โดยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดเสียไป สามสิบแปด ประตู รักษาคลีนชีทได้แค่ ห้า เกม แถมได้เฝ้าเสาในบอลถ้วยอีก สอง รายการรวม แปด นัด เสียไป หก ประตูเก็บคลีนชีทได้แค่ สอง นัดเท่านั้นครับ พอซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นเอนโซ มาเรสกา ทำให้ยอเย่เปโตวิชครับ เสียมือหนึ่งกลับไปให้ ทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสในทันที และยอเย่เปโตวิชครับมีโอกาสอยู่บนซุ้มมานั่งสำรองเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นในซีซั่นที่ผ่านมากับเชลซีและเป็น สอง เกมแรก ก่อนจะถูกปล่อยไปตามสูตรให้กับสตาร์บูยืมตัวไปใช้งานและก็ไปเป็นมือหนึ่งที่นั่นนะ ลงสนามเฝ้าเสาไป สามสิบเอ็ด นัด เสียไป สามสิบแปด ประตูแต่รักษาคลีนชีทได้มากถึง สิบ นัดด้วยกันครับ ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของมือกาววัย ยี่สิบห้า ปี ส่วนตัววัตจิก็ชื่นชอบนะสำหรับยอเย่เปโตวิช ดีกว่าโรเบิร์ตซานเชสด้วยนี่ความเห็นส่วนตัวถ้าเพื่อนๆแฟนเชลซีดูอยู่ คอมเมนต์หน่อยว่าดีกว่าหรือเปล่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ก็คงไม่ใช้กระเป๋าเดียวกับเชลซีหรอกหมายถึงสตาร์บุกคงไม่ทุ่มซื้อเปโตวิชไปร่วมทีมหรอกมันกระเป๋าเงินเดียวกันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับทำให้เชลซีต้องการปล่อยออกจากทีมและสุดท้ายครับอย่างที่บอกกลายเป็นเดอะเชอรี่ครับ ที่ยอมทุ่มซื้อ จากเชลซีแล้วก็ทำให้สิงโตน้ำเงินครามทำกำไรไปเหนาะๆประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันนะ ก็อย่างที่รู้กันครับบอร์นมัธต้องการมือหนึ่งไปแทนเกปาอารีซาบาราก้า ที่กลับมาเชลซีและบอร์นมัธพยายามจะซื้อไปร่วมทีมถาวรแต่เกปาเลือกย้ายไปแย่งมือหนึ่งกับดาบิดรายาที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับ รายที่สี่เลสลี่อูโกชุกวูมิดฟิลด์ตัวรับวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับขายไปให้กับเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังจากซื้อมาจากแรนส์ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ครับถึงแม้จะเป็นดีลที่ดูขาดทุนเล็กน้อยนะ และก็สวมชุดสิงห์บลูไปแค่ สิบสอง นัดถ้ารวมทุกรายการก็ลงเล่นไปแค่ สิบห้า นัด ก่อนซีซั่นที่ผ่านมาครับเชลซีจะปล่อยให้เซาแธมป์ตันยืมตัวไปใช้งานพอโยกตูดไปแดนใต้ครับอูโกชุกวูกลายเป็นตัวหลักของทีมนักบุญและก็ได้โอกาสลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ และลงเล่นในบอลถ้วยภายในประเทศอีกสองรายการเนี่ยรวม ห้า นัด สุดท้ายอูโกชุกวูครับไม่สามารถทำให้เซาแธมป์ตันรอดพ้นจากการตกชั้นได้และก็เป็นเบอร์ลี่ครับที่ชุบชีวิตอูโกชุกวูอีกครั้งให้ได้โอกาสกลับมาเล่นบนลีกสูงสุดแดนผู้ดีครับ นอกจากอูโกชุกวูที่เบอร์ลี่ยอมทุ่มซื้อราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์แล้ว ทีมน้องใหม่จากพรีเมียร์ลีกยังยอมทุ่มซื้ออีก ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับเชลซีเพื่อซื้อตัวอาร์มานโยโบรยาครับกองหน้าร่างโย่งไปร่วมทีมถาวรเท่ากับว่าสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยทำกำไรทำรายได้จากเบอร์ลี่ราวๆเกือบ ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันครับ แข้งรายที่ห้า เคียแนนดิวส์บิลลี่ฮอลครับถือเป็นศิษย์เอกของเอนโซมาเรสกาตอนอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ มีการเขาเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายจนสามารถพาเลสเตอร์ซิตี้ครับกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นที่ผ่านมาก่อนที่ดิวส์บิลลี่ฮอลครับจะตัดสินใจครับย้ายตามเจ้านายมาร่วมกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวเกือบ สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นการทุ่มซื้อในราคาที่สูงอยู่พอสมควรนะ แล้วราคานี้มันยิ่งแพงขึ้นไปอีกก็เพราะว่าอดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้ครับได้โอกาสลงเล่นในลีกเพียงแค่ สิบสาม นัดเท่านั้นเองแต่กลายเป็นตัวหลักในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยลงเล่นไป สิบสาม นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ด้วยกัน แต่สุดท้ายคงไม่สามารถแย่งตัวจริงไปจากแข้งอย่างมอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส โคพาเมอร์ โรเมโอ ลาเวีย หรือแม้กระทั่งแข้งใหม่อย่างอังเดรซานโตส ที่ในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครับ เอนโซ มาเรสกาเลือกทอดทิ้งศิษย์เก่าเพื่อส่งแข้งดาวรุ่งบราซิเลียนรายนี้ลงเล่นก่อนก็คิดดูแล้วกันครับ สุดท้ายเป็นเอเวอร์ตันของเดวิดมอยครับ ที่ซื้อไปรับเลี้ยงดูแลต่อด้วยค่าตัวราวๆ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ด้วยกัน และแน่นอนว่าโอกาสเป็นตัวจริงของดิวส์บิลลี่ฮอลจะกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งครับ พอเอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณรวมกันแล้วเชลซีสามารถขายนักเตะเพียงแค่ ห้า ดีลนี้นะ ได้เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ และที่สำคัญคือในช่วงเวลา สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สิงโตน้ำเงินครามสามารถทำกำไรแบบเหนาะๆจากการขายนักเตะในอะคาเดมี่ไปได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ ก็อย่างที่บอกครับทำกำไรตรงนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ถ้าขายนักเตะอะคาเดมี่ออกไปได้ครับ ทำให้ตรงนี้เพื่อนๆคงเริ่มเข้าใจแล้วสิ ว่าทำไมเชลซีครับ ยังคงสามารถเดินหน้าซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมได้อย่างต่อเนื่อง และอย่างที่บอกครับ คงไม่หยุดเพียงแค่อเลคานโด การ์นาโชกับซาฟี่ซีมอนของ แอร์เบไลซิก เพราะว่าทีมเพิ่งเสียประการหลังตัวหลักอย่างลีวายโควิลไปทำให้น่าจะมีนักเตะเซนเตอร์แบ็กเดินเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งรายด้วยกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับ กับนโยบายแผนการซื้อขายของเชลซี คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปมาจนท้ายจะสุดท้ายแบบนี้แล้ว ก่อนจากลากันไปฝากด้วยและอย่าลืมครับ กดหนึ่ง Subscribe ผู้ที่ยังไม่ได้กด กดหนึ่งแชร์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาดู กดหนึ่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญคือกดกระดิ่งได้ครับ เพราะ POJJI SAY จะลงคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆเกือบทุกวันอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับกับพจจิอยากเล่าจังในคอนเทนต์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย